สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง กำลังเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ มื้อนี้กุ้งเขาไส้หลาย มื้อนี้อยู่ตลาดไปได้มายี่สิบ สี่สิบบาท สิก้อยแซ่บๆฝากติดตามด้วยเด้อ เดี๋ยวรอส้มวิธีการทำนะครับ นี่แหละครับ สดๆ ก้อยแซ่บๆรอส้มนะครับ ทึ่งตำบักหุ่ง ทึ่งสิก้อยกุ้งครับสะใส่เลย
พอแล้ว
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆกินน้ำกัน
แซ่บแซ่บเลยปูปลาปูปลา
เอาครับบาดนี้เตรียมเครื่องพร้อมแล้ว มีพริกมีหอมมีข้าวคั่วมีหอมมีมะขามเปียก ขาดบ่ได้ครับ น้ำปลาร้าพี่ไม่ครับคนบ้านเดียวกันอุดร อุดหนุนกันครับ ของแซ่บของนัวขาดบ่ได้ ผงขาว แล้วก็น้ำปลา โฆษณาให้ได้ทิพรส
มาขายใส่
กินอยู่ประจำ
น้ำอ่าง
กุ้งก็ไม่เป็น
บาดนี้ ส้ม วิธีการทำ
เลยใส่ น้ำน้ำ
คือพอประกันได้สามภาคบอก กินได้ดีผัก
โอ้ยเพิ่งหาเฮ็ด YouTube เที่ยแรก ฝากกดติดตามเลยเด้อพี่น้อง เอากุ้งลงไปแล้วก่อน ตำมัน เอาช้อนไหม ตามด้วยมะขามเปียก น้ำปลาแดก
เออมอเตอร์ อันนี้
หอมแดง แล้วแต่มักเด้อครับสูตรไผสูตรมัน
เป็นไงเป็นไง
ลางคนก็ใส่บักนาวลางคนก็ตำใส่บักขามเปียกใส่แต่ว่าที่ขาดบ่ได้คือผักแพรว ผมไปตลาดเมื่อกี้ลืมฟ้าวหลาย ย้านบ่ทันคน มันเข้าไซหลายคนมัน รุมบลึงปึงงังอยู่
ก็มีผลไม้
เปลี่ยน
แป้งนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย น้ำปลาจักนิด
แต่เสียดาย
ตามด้วย
อันนี้อร่อย
คั่วข้าวหรือข้าวคั่ว
แต่ส้มตำอร่อยกว่า
อุตลุดในเด้อครับเพิ่งหัดเฮ็ด ยังบ่ทันได้เข้าร่องเข้ารอย ใส่ข้าวคั่วตามด้วยหอมครับ หอมเปรย์ หอมป้อม หอมบัว แล้วแต่อันสิเอิ้นทางใดเอิ้นกะ ซี่ผักอิหยังก็ว่าไปแต่ว่าทางอุดรหอมเปรย์ หอมป้อม แซ่บแซ่บ ข้าวเหนียวร้อนร้อน ซิมนะ
อืม
แต่ว่าแบบเพิ่ม
ที่เรา
เพิ่มมะขามจักหน่อย
กรอบ
แล้วเป็นว่าตำกุ้งครับ เดี๋ยวว่าบาทสุดยอด มักไผมักมันครับ
ยัง ยังไม่ซอยชีวิตเหมือนเมื่อกี้
ด้วยละ
อืม
อย่าว่าบาปครับบัดนี้ มันบ่ได้ใส่บักพริกผงนะครับ ตำใส่บักพริกสด
กิน จ้ะ เดี๋ยวมันอุ่นไม่หน่อย แซ่บ
เฮ็ดเองบ่ยะ
บนผักครับมานี่ บักมะระ หลาย
คือใส่น้ำมันปะ
ก้อยกุ้ง
แซ่บ
มาในบักสตอ โอ้กล่องเฮา คนลงแนวไหนวะ ลุย จวด แต่ว่าบาป นี่ คุยคำไง อีสานของแท้ บ่อีสานบ้าสวกแล้วอีสานกินเขาแล้ว
เอาเอากล้องเข้าไปใกล้
อืม รสชาติบ่เคยเปลี่ยน กินยามใดขมยามนั้น บอกว่าสินก ตามด้วยสตอครับ ของแท้ ส่งตรงจาก หาดใหญ่ ฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าผู้ใดเขามารับมาชมถูกใจอะ กดติดตามไหมเนี่ย เพิ่งหัดเฮ็ด เพิ่งเฮ็ด YouTube ครั้งแรก ก็ลองผิดลองถูกเนี่ยที่จะสมัครได้ มื้อนี้ก็เอาแบบ พอดีพอดีซะก่อนบ่ทันได้เตรียมพร้อมอิหยังบ่ลก คุกคักอยู่ติดติดขัดขัดอยากเฮ็ดแนวใดก่อน อันมื้อนี้ก็ทดสอบ ไปตลาดตอนแรกว่าสินึ่งไก่
ม่วงกว่า
เห็นเขากุ้งมันเข้าไส้หลาย เลยทดสอบก้อยกุ้งเลย
ซื้อมากัน เห็นมันสิบ่แซ่บ มันก็แซ่บอยู่แต่มันบ่ค่อยหวาน
คำบักใหญ่ๆแล้วครับ ตำบักพริกดิบเด้อใส่บักขาม ยอแบบ ผักกระย่างมาเลยมีหยอดไงซ้ำนิ้วก้อย เห็นแต่หมู่ให้เรากิน เอาลงเป็นแซ่บ ประเภทกินแซ่บเนี่ยผมกับผมเป็นสองร่องไผคือกัน เรื่องกิน จังไดฝากกดติดตามไปเด้อครับพี่น้อง ขนาดคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนยาวหลายมันเดี๋ยวเขาเจ้าสิบ่เบิ่ง สวัสดีครับ